And สวัสดีค่ะทุกคนโอ้ย <laughs> เสียอาการเขิน
สวัสดีค่ะทุกคนอ่านี่สวัสดีด้วย
อ่า ตอนนี้เราอยู่ใน เอ้ย นี่ช่องเราเนอะเออ
เออใช่นี่ช่องปั่นนี่ช่องปั่น
คือแบบ คือเพราะว่าเราดูก้อยเยอะมากไง คือพอก้อยมานั่งอ่ะแล้วเราเคยแบบไปเป็นแขกรับเชิญในรายการที่ก้อยเป็นพิธีกรอ่ะ
เจียวจ้าว เออใช่
พอก้อยมานั่งปั๊บมันมีความรู้สึกว่าแบบ สวัสดีค่ะคุณก้อยแบบเนี้ย
สวัสดี
แบบเหมือนก้อยจะเราจะเริ่มสัมภาษณ์อะไรสักอย่าง
อ่ะลอยละลอยลอยไม่แต่เขาบอกเลยว่าเข้าห้องปั่นมารู้สึกแบบ
เออ
สงบมีสมาธิมันดูเงียบชีวิตไม่ค่อยได้เจอความเงียบเท่าไหร่
อื
ก็เพราะเพื่อนอีกสองคนคือเสียงดังมาก
ม
<laughs> ปวดหัวดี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 
เออ ดีนะที่เราอยู่รอดมาได้จนถึงวันนี้เก่งมาก
ได้ได้ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนก้อยวาดรูปกัน แต่ว่าจะเป็นรูปแบบการ์ตูนน่ารักน่ารักแบบให้ไปวาดเล่นเองได้หลังจากนี้
ดีใจมาก
อืมเพราะว่ามีคนมีแบบคนพิเศษเนอะเผื่อเขาจะอยากแบบทำของขวัญให้กันอะไรอย่างนี้
อยากได้ คุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ลองลองลองนั่นแหละแต่ว่าอยากมี skill
อย่างวันนี้เราจะมาวาดรูปเขาเรียกว่าตัวชิบิหรือว่าพวกตัวน่ารักน่ารักแบบตัวการ์ตูนกันอะไรอย่างเงี้ย
ตัวอะไรนะ
ตัวจิบิ
จีบิโอเค
แปลว่าแบบจิ๋วจิ๋วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
อืมบนโลกเนี้ยมันมีสัดส่วนของคนที่หน้าสวยอยู่อาทิเช่นหน้าของเขานะคะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
เขาบอกว่าคนที่หน้าตาสวยเนี่ยคือสัดส่วนใบหน้าสมดุลกันแบบหน้าผากตาจมูกกลับมาถึงปากคางอ่ะมันจะเท่ากัน
อ๋อเหรอ
อืมอืมลองวัดของหน้าตัวเองดูก็ได้
ไม่มีอะไรเท่ากับเราเล่น <laughs> อ๋อเออมันจะประมาณมันจะประมาณ
เท้าเท่า ใช่เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าหน้าเราสมดุลและเท่ากันน่ะก็จะเป็นหน้าที่ดูแลวสะอาดตาแล้วก็เหมือนถ้าเกิดว่าเด็กๆเขามองหน้าแล้วเขาแบบเขาก็จะรู้สึกว่าคนเนี้ยหน้าตาดู
เออ
friendly เขาก็จะเข้าหา
อ๋อมันก็เลยมาเอฟเฟกต์กับงานที่เราจะวาดความสมดุลของหน้า
อืม ใช่ถ้าเราจะวาดรูปแบบ realistic เราก็จะวาดให้สัดส่วนมันเท่ากันพอดีเป๊ะแบบสัดส่วนเหมือนคนจริงๆอะไรเงี้ยก็จะเป็นภาพที่สวยแต่ว่า
อือฮึ อืม
การ์ตูนจีบีอะไม่เหมือนกันการ์ตูนจีบีอะ เราจะวาดให้หัวใหญ่ตาใหญ่จมูกเล็กปากเล็ก
อ๋อมันจะได้น่ารัก
ใช่มันก็จะดูแบบตะมุตะมิอะไรอย่างเงี้ยหรือจริงๆแล้วมันคือสัดส่วนที่เป็นของเด็กอ่อน
มันจะมีอ๋อ โอเค อ๋อ อ๋อเด็กน้อยแบบหัวหัวโตตาโตหน่อยอ่าโอเค
อืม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 ก็จะเป็นสัดส่วนที่เราเห็นรู้สึกแบบโอ๊ยน่าเอ็นดูจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ได้ ได้
มันก็จะเป็นสัดส่วนที่ สมมติว่านี่คือคนปกติก่อนนะ คนปกติแบบ หัวมาถึงไหล่อ่ะ มันก็จะ หนึ่งสองสาม
อืม
แล้วก็เป็นไหล่แล้วเป็นเอวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่จีบีอ่ะ
อือหือ
หัวโต
อืมหัวใหญ่ขึ้นมาเลย
อืมมันจะเป็นอย่างเงี้ย
โอเค แต่ถ้าให้ก้อยวาด <laughs> มันจะหัวโตแบบนี้หรือเปล่า
ก้อยลองแบบเริ่มจากวงกลมก่อน
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้
ปากกาพู่กัน
ปะเอออันนี้คือแบบแปลกใหม่สำหรับก้อยมาก แบบนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
โอเค
วงกลมหนึ่งอัน
วงกลมหนึ่งอัน และ
แล้วก็ลองวาดไหล่ให้แบบขนาดไม่เกินหัวดู
อันไหนไม่เป็นหัวรีบไปแล้ววะ อะไรอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
นี้นี้
อืม พออันนี้ได้โครงแล้วใช่ปะ
ค่ะ
ก็ลองวาดตาใหญ่ๆดูให้ให้ไม่เกินครึ่งบนของหน้า
วาดตาใหญ่ๆให้ไม่เกินครึ่งบนของหน้าคืออยู่ข้างล่างนี้หรอ
ใช่ คืออยู่แบบ
ประมาณนี้
สมมติว่าขอโทษนะสมมติเราขีดเส้นใช่ปะ
ปึ๊บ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 
ให้ตามันอยู่ประมาณเนี้ย
อืมกลางระหว่างนี้
ใช่ ใช่
น้องหนู หนูลูก
อืม
เริ่มเกินนิดนึงอ่ะ
เสร็จแล้วก็วาดจมูกให้อยู่ใกล้ใกล้ตา
จมูกยังไงก็ได้เลยปะ
อืม
ได้ เริ่มไปตรงนี้
แล้วก็ <laughs> วาดปากแบบให้ชิดจมูก
นิดๆอาจจะ
อืม
อาจจะ
อะไรอย่างนี้ก็จะเป็นตัวแบบตัวจีบิ
อ๋อ
อืม
อ๋อที่พี่จะหัวโตแบบนี้
แต่ ใช่แต่ตัวนี้อาจจะแบบเป็นตัวแรกอาจจะยังไม่แม่น
โอเค
เดี๋ยวเราลองมาอีกตัวหนึ่งไหม
ได้
เดี๋ยวคราวนี้เราจะวาดแบบ เครื่องหน้าให้ก้อยเลือก
โอเค
เออจะได้ไม่สับสน
อืม
เวลา วาดหน้าอย่างเงี้ยมันก็มีโครงหน้าได้หลายแบบมีแบบตัวยู
อืม นี่ก็จะโค้งๆหน่อย
เหมือนเล่นเกม
อุ้ยชอบมากเรื่องเหมือนแบบตัวละครในแบบ The Sims หรืออะไรเงี้ย นี่คือตา
ตาตา
อื
อืม
ม
ลองประกอบร่างของตัวเองดู
มา เฮ้ยเดี๋ยวนะ คือคือสมมติว่าเราวาดกลมๆนี้แล้วอะ หรือเราวาดแค่หน้ากับตัวอย่างนี้ถูกปะ
อืม
อ๋อโอเค อ่ะ ก็มีปากกาให้ ปึ๊บปึ๊บนี่ก็อย่าเกิน อ่ะเล็กไปซะอีก
ถ้าฐานล่างของตัวมันอ้วนกว่าฐานบนอ่ะก็จะยิ่งดูน่ารักจะรู้สึกว่าแบบหนัก
มันแค่ อ๋ออันนี้มันก็จะปันผอม
ใช่
อ๋อตายแล้วฉันทำไงดีอะไม่เป็นไรผอมไปก่อนนะ <laughs> มันผอมไปแล้วอะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะก็ประมาณนี้ อันนี้ก็นะนะจ้าจ้า
ชอบตาทะเลนเนาะ
ดูตลกอะ เฮ้ยป่านบอกว่าห้ามเกินครึ่งบน กูเกินไปแล้วไม่เป็นไรกูไปเพิ่มข้างบนเอา <laughs> ไม่ยอม ปึ๊บ ปัน
จ๋า
มันดูแบบว่า ไม่เป็นไรมันไม่มีผิดมีถูกอ่ะวาดไป่ก่อน
ใช มันอาจจะกลายเป็น character ดังก็ได้นะ
เออนี่ว่าไป ว่าไปดูโกรธใครสักคนนี่ จมูก จมูกยังไงวะ แล้ว แล้วก็ปาก อ๋อปากต้องติดติดกันหน่อย เพิ่ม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  น่ารัก
หน้ามันทะเลนมากเลยอะ
ดูเป็นเด็กเปรตอ่ะอันนี้พูดกันตรงๆ ตัวละครนี้คือถ้าอยู่ในการ์ตูนเป็นตัวนิสัยไม่ดีอ่ะ อ๋อแบบนี้ ขยับขยับไปดิไปแล้วไปแล้ว ตุ้งตุ้งตุ้ง ไปลูกอืมกลมมากเลยค่ะ นี่
เฮ้
ปั่นปั่นวาดด้วยไหม
ได้
ปั่นวาดก้อยแต่ก้อยจะวาดคนอื่นแล้วเดี๋ยวก้อยให้ทายว่าคือใคร
โอเค โอเค
เน่
หาจากหัวก่อน
แล้วไม่ยอมวาดเพราะลอกอยู่ โอเคโอเคได้ได้อุ้ยใหญ่ไปเปล่าวะเอา
วาดเป็นวงกลมก่อนก็ได้จะได้
อ่ะเบี้ยวซะด้วย
จะได้กำหนดขอบเขตของเขา
เอาได้วงกลม
ว่าแบบหัวเธอจะไม่เกินตรงนี้นะ
เพิ่มไปปะวะ ไม่เป็น
อันนี้ขาด้วนวะ
เออเบียงลบไหมคะอ่ายังไปไม่ถึงอ่ะไม่เป็นไรอ่ะไปต่อเอ๊ะประมาณนี้
ขางอกขางอก ถ้าว่าตามีประกายตาตรงกลางอย่างนี้หมายถึงว่าสมมติว่าตาอย่างอื่นนะตาก็จะดูแป๋วแหววเหมือนคอนแทคเลนส์ที่ก้อยใส่วันเนี้ย
อ๋อมี
มันก็จะมีดำๆตรงกลางใช่ไหม
มีนิดนึง มีดำดำนิดนึงแต่มันจะแล้วถ้าเป็นผู้ชายมีได้ไหมอะ
มีได้มีได้ทุกคนเลยเพราะว่าอันนี้คือแววตา
โอเค
ตอนมัธยมเคยแบบแอบวาดรูปเล่นในห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ย
วาดเราก็ชอบวาดแบบมันจะมีชอบมีเขาเรียกว่าฝนอะ
อืม
ฝนที่แบบแสงต้องมาทางนี้แล้วก็ฝน
อ่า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 
เออแล้วก็รู้สึกว่าพอเราฝนไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าเราเก่งอะแต่ว่าพอมันไปทั้งหมดอะก็คือดำหมดเลยอะ
แล้วก็เต็ม
ใช่
กระดาษมีแต่สีดำ
ถูกต้องแต่รู้แต่ว่ารู้สึกว่า moment นั้นน่ะสนุกเหมือนแบบให้มันฝนฝนไปเรื่อย
อืม เหมือนมันคามจิตใจปะ
ๆใช่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มีสมาธิ
คือเราสังเกตว่าตั้งแต่ตั้งแต่ก้อยจับปากกามาปกติทุกคนอาจจะแบบเห็นก้อยก้อยจะแบบคุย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 ใช่ไหมแต่ว่า
ใช่ใช่
วันนี้ก้อยแบบนิ่งมากอะ
เออจริงๆเราชอบเราชอบวาดนะแต่ว่าเราวาดไม่เก่งเฉย
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมันก็ มันไม่มีคำว่าเก่งไม่เก่ง
ๆจะดีขึ้นไป เราต้องฝึกฝนตัวเอง
ใช่มันมีแต่คำว่าเรามั่นใจหรือไม่มั่นใจ
เออเอาสิ
โอเค เสร็จแล้ว
อุ้ยน่ารักอ่ะมาค่ะ
อ่ะ มา
เริ่ม
มันได้ทิชชู่ไว้ซับน้ำตาแล้ว
ได้แล้วค่ะนี่อ่าโอเค
อ่ะนี่เป็นพู่กันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
โอ้
วิธีลงสีของสีน้ำนะ
ค่ะ
สีน้ำมันก็คือเราต้องควบคุมน้ำเราอยากลงสีตรงไหนเนี่ยให้เราลงน้ำไปก่อน
เอาเหรอ
เพราะว่าสีมันจะกระจายตัวแค่ในน้ำ แล้วเราจะเริ่มจากสีอ่อนก่อนเพราะว่าสีเข้มมันทับสีอ่อนได้แต่ว่าสีอ่อนทับสีเข้มไม่ได้
อ๋อ
ตอนนี้เรายังไม่ลงแสงเงาอะไรเลยแต่ว่า สีน้ำมันลงได้หลายชั้นนี่เราลงสีชั้นแรกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลงแสงเงาเป็นชั้นที่สอง
โอเค
แล้วเดี๋ยวถ้าจะลงกางเกงคนละสีกับเสื้อต้องรอเสื้อให้แห้งก่อนเพราะว่าไม่งั้นสีมันจะแบบ
เหรอ เดี๋ยวกลืนเหรอ
กระจายออกมา
อ๋อ
ต้องรอแป๊บหนึ่ง
โอเคค่ะ
ระหว่างรอผมมันแห้งแล้วนะเดี๋ยวเราสอนลง
โอเคค่ะ
เงาผม เหมือนปาดลงไปเน้นเงา
โอ้ โอ้ โอ้เนี่ย
อืม
อ๋อ เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เอาไปเลยอันนี้อันนี้เอาไปให้เขาเลยอันนี้น่ารักแล้ว
เขาเนี่ย นิกกี้ใช่ไหม
ใช่
<laughs> คือเดาง่ายมากว่าวาดใครแบบ
<laughs> ชอบ เออน่ารัก
เห็นตาก็รู้เลยเอาไปเลย
อันนี้ก็น่ารักมาก โอเคเอาไปทั้งอันเลย
เนี่ยเป็นภาพคู่
ครับ โอเคต่อ
<laughs> เขามีความสุขมากเลยอ่ะ
เออน่ารักอ่ะเอออยากวาดอีกอะโอเคโอเคต่อต่อ
เอาไว้ได้นะ
เอาได้ได้ได้โอเคโอเคต่อต่อ
แห้งยังนะ
อันนี้เราก็ต้องเวลาเราจับเราก็จับลงไปเหรอว่ามันแห้งหรือยังเหรออ๋อมัน
จริงๆเราส่องไฟได้ ถ้าเราส่องไฟแล้วมันยังเห็นแบบเงาเป็นเงาเงาอย่างเงี้ย
ก็คือรอก่อน
ยังเปียกอยู่
อ๋อโอเค
ถ้าไม่เป็นเงาแล้วแปลว่าแห้งแล้ว
โอเคเฮ้ย เฮ้ยเพื่อน
เยอะไปเยอะไป
เฮ้ยมันเลิศตรงมันดูดสีกลับนี่เหรอเนี่ย
ใช่ เป็นสิ่งที่คนไม่ค่อยรู้
ใช่ เพราะอะไรอะไม่รู้อะ
อย่างตอนนี้พอมันแห้งแล้วใช่ปะ
อืม
เราก็จะเอายางลบลบพวก เส้นออกได้
เอาเหรอ เออมันปังเนาะนี่คือทุกคนทำเป็นปะ อ๋อไม่โอเค <laughs> นี่ตื่นเต้นอยู่คนเดียวงง
เฮ้ยเห็นก้อย enjoy เราเรามีความสุขมากเลยอะ
เออก็ชอบอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก้อยรู้หรือยังว่ารายการอะไร
ไม่ไม่รู้เลยเลยคือป่านบอยมาก็เลยมาพอดูแบบเออมาสิ
รายการมันชื่อศิลป์บำบัด
น่าสนุก ศิลป์บำบัดเออดีว่ะ
อืม
อยากวาดอีกอ่ะ อยากวาดอีกโอเค
มาวาดได้เรื่อย
รู้ป่ะเด็กๆอ่ะพูดเลยว่าสีน้ำเป็นสีที่ไม่อยากใช้เลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันยาก
ๆอืม
จะใช้สีไม้ตลอดกับสีเทียนแบบว่าสีเทียนเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ
อืม อืมอืม
มันคุมไม่ได้แต่เพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วคือน้ำลงไปแล้วแค่แค่ให้มันอยู่ในบริเวณเนี้ยทำไมถึงไม่รู้วะเด็กๆโอเค
พอสีแห้งแล้วอ่ะ
ค่ะ
เจ้าปากกาอันเนี้ยหรือปากกาเมจิกก็ได้ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าปากกานี้ยาก
อ่า มาตัดขอบเหรอ
เออเอามาตัดขอบ
สุดปังโอเคเราขอลบก่อน แล้วก็ตรงนั้นเป็นตรงนี้
เดี๋ยวรอมันแห้งสนิทก่อนนะ
ได้
ลอง
อืมอ่ะเจ๊
เดี๋ยวเราจะจับมือก้อยนะ
โอเคได้ค่ะ
ลองกดด้านข้างของปากกาลงไปอย่างนี้ นี่คือน้ำหนัก เราก็ค่อยๆผ่อน เอาใหม่นะ เข้ม ผ่อน
อืม อืม อืมดีกว่า
อืมเสร็จแล้
เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ว เซ็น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 
น่ารักมากเลย อืม
เย้ ได้ของขวัญวาเลนไทน์แล้ว
เฮ้ยน่ารักมาก
จบแล้ว จบแล้วค่ะสำหรับวิธีวาดตัวจีบีง่ายๆ น่ารักน่ารัก
เฮ้ย ดีมาก เรื่องจริง
ไหนโชว์ยกขึ้นมาโชว์หน่อยสิ
โชว์
อ่ะโชว์ด้านเดียวก็ได้พับไปพับพับ
อ่ะพี่ปั่น
อ่ะไหนสิ
น่ารักมาก
อืม วาดด้วยความรักอะเนาะ
ชอบมาก
เออหน้าเขาแบบ
ไม่ อันนี้ค่อยพูดเลย คือตอนแรกอะตอนที่ปั่นบอกว่าเป็นตัวการ์ตูนชื่ออะไรจีบิใช่ไหม
อืม
เราก็จะมีภาพในหัวประมาณหนึ่งว่าเป็นตัวการ์ตูนหัวใหญ่
อืม
แต่คือไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบ คือด้วยสีน้ำด้วยทุกอย่างด้วยอะ คือก็ไม่คิดว่าก็จะทำแบบนี้ได้เอางี้ดิ
เอ้
นี่เป็นการพัฒนา
ย
skill อย่างรวดเร็วในระยะเวลาสั้น
อืม ดีใจมาก
ขอบคุณมากค่ะปั่น
ขอบคุณมากที่ enjoy แค่ enjoy ก็มีความสุขแล้ว
enjoy มาก เดี๋ยวจะไปวาดอีก
เอาเลย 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 อ่ะ วันนี้เดี๋ยวฝากก้อยปิดคลิปหน่อย
โอเค
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกเปิดโลก คือก้อยชอบทำอะไรแบบนี้อยู่แล้ว แต่แค่ว่าไม่ค่อยมี skill แล้วก็รู้สึกว่าศิลปะง่ายกว่าที่คิด
อืม
อันนี้พูดเลยตอนแรกอะสีน้ำของก้อยตอนเด็กๆมันไม่ได้เลยแต่พอปั่นสอนตะกี้รู้สึกว่าแค่ลองทำแบบค่อยๆแตะแตะไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็อย่างที่บอกไม่มีผิดมีถูก
อืม
แล้วก็ได้นี่กลับไปด้วย มีความสุขมาก
เย้ โอเค จบแล้ว
จริง
วันนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะ
ชอบมาก โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณปั่นนะที่ชวนมาโอเคค่ะ
ขอบคุณเหมือนกันที่มา
ไว้เดี๋ยวให้ปั่นไปออกช่องก้อยด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ย ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปิดปิด
เอ้า เป็นเลย
เฮ้ย น่ารักมาก
ทีเดียว